ฮัลโหล สวัสดีครับเด็กๆ สวัสดีครับ KannKla KannKla Channel
โอเค มา ตอนนี้เราอยู่กันที่
เราไม่เจ้าโอ๋อแล้วโอ้
คาเดลี่เซอร์คัสใช่ไหมครับ
ครับผม เดี๋ยวเราจะไปตามหา
โอเค
วันนี้เรามีภารกิจไปตามหา
ภารกิจ
Transformer ไปตามหาออ t ติมัสไพรม์กันกันกล้าพร้อมไหม
เอาดีมาบจี
จ้า
เอาดีมาบจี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 
กันกล้าพร้อม
เดี๋ยวอย่าใจเย็น
จีจีจี
กันกล้าพร้อมที่จะไปหาออ t ติมัสไพรม์ไหม
พอแล้วจี
โอเค เด็กๆ ถ้า
ไปกันเลยไหม
ถ้ากันกล้าหาออ t ติมัสไพรม์ได้กันกล้าจะได้ออ t ติมัสไพรม์เป็นรางวัลด้วยแหละ โอเคไหม
เอาฮะ
โอเค งั้นเราไปลุยตามหาออ t ติมัสไพรม์พร้อมกันป๊าป๊าบอกให้ว่าออ t ติมัสไพรม์เนี่ยจะอยู่ในร้านของเล่นใหญ่ ๆ แล้วก็จะมีของเล่นเยอะๆ มีเลโก้ มีตุ๊กตา แต่ว่าออ t ติมัสจะอยู่ในนั้นกันกล้าพร้อมที่จะไปตามหากันไหมครับ
เอาแล้ว
ไป let's go
ไปกันเลย ไป นั่งรถเลย
โอเค
เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้กันก้าจะตามหาภารกิจ
นั่งรถแบบนี้มันไม่ได้
หาอะไรนะ ตามหาออ t ติมัสพ r มสำเร็จไหม
ออโตบอทออโตบอทออโตบอท
เออออตบอทอ่ะงั้นขอหนึ่งเพลงก่อนไป สาวกออ
สวี
t ติมัสพ r มต้องรู้เพลง
โร สวีโรเลยดาดีดาดีสวีดาสวีซูเปอร์ฮีโร่
เออ เออ
เอา
โอเค
โอเค
ตามหาออ t ติมัสไพรม์แล้วนะ ตอนนี้เจอยัง ตอนนี้เจออะไรบ้างครับ ตอนนี้กันกล้าเจออะไรบ้างครับ
เจอแต่รถอย่างเดียว
เจอแต่ตึกเต็มไปหมดเลย เจอสาวไหม
ไม่เจอ
เฮ้ย
ออปติมัสไพรม์ไหมเนี่ย
เฮ้ย
จะตกหลุมแล้วตุ้มตุ้ม
โอ้ โอ้ไป
อันนี้เป็นหลุมศพผี
เข้าเมืองตามหาออ
ด้วยครับ
t ติมัสไพรม์กันครับ
อันนี้คือหลุมศพผีไม่บอกใครเลยครับ
เหรอครับ
เพราะว่าผีขึ้นมาเองครับ
เหรอครับ แล้วทำไมเด็กคนนี้นั่งอย่างนี้อะครับ มันปลอดภัยดีแล้วเหรอครับฮะปลอดภัยดีแล้วเหรอครับ
ไอเดียวแจ๋วก็ได้
อืม
ก็ได้ ถ้าฟูฟ้าไปนะ น่ากลัวมากก็ตายน่ะ
อะไรอะลูก
ก็ตายอ่ะ
มีกระต่ายด้วยเหรอ
ก็ตายคนนู้น
อยู่ตรงไหนน่ะ
สีขาวคนนู้นคนนู้นชี้ไปถึงคนนู้นคุณแม่กลายเป็นกระต่ายแล้ว กระต่าย
เรามาที่ห้างอะไรนะป๊าป๊า
กระต่าย
แฮมรี่อะ
กระต่ายกระต่ายกระต่ายบอกแต่กันครับ
ใช่ปะแฮมรี่ เดี๋ยวเราตามหากันกล้าตามหาชื่อห้างเฮมรี่
ถ้าเห็นมันรีมันต้องแบบชุพระหุอะอุ
เอ้ยโฮเฮเฮโฮอะไรครับเนี่ย
แล้วก็แบบนี้ไง
เออ
แบบนี้ไง
แล้วทำไมเด็กคนนี้เขาต้องตะโกนพูดทุกทีเลยเนาะ
ตัวนี้ก็
ไปไปไป
เฮ้ยทำไมไม่มีเลยบอย
กันก้า Life in
คุยให้ดีหน่อยเด็กก็ได้
London โอ้
โทษทีหน่อยได้
เอาหัวโคก หัวโคก
เอ๊ะเอ๊ะก็ได้ ก็ได้ ก็ได้บอกไงครับ มันยืดทางนี้หน่อยครับ
อ่า ถูกไหมครับไปทางนี้ถูกไหมครับ
ยืดมาทางนี้ เอาสายยางมาแล้วครับ
อืมสายยางอะไรครับ
ฉีดน้ำเลย มีน้ำด้วยนะ ฉีดน้ำ
อืม
เอ้ย
เอ้ยฉีดน้ำอะไรอ่ะ
อะไร
อ่ามา
ฉีดน้ำใส่ไฟแดง
แม่แม่ว่าใกล้จะถึงแล้วแหละ แต่ไม่เห็นชื่อห้างเลยแฮะ
แฮะแฮเซ่
ข้ามถนนไปแล้วไฟเขียวไฟเขียวไปเลย
ถ้าเราใช้อันนี้ไปนะ
ไปเร็ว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 
ไอ้บอดบิดติวตีว้า
มันไกลเหมือนกันเนาะ
ตี
โอเค มา เราเดินมาถึงแล้วพากันก้าวมาถึงร้านแฮมเล่แฮมเล่หรือเฮมลี่ประมาณนี้
แฮมลี่
อ่านไม่ค่อยจะเป็น อ่าไป เดี๋ยวเราไปดูเจอออ t ติมัสไพรม์เราจะได้หนึ่งชิ้นนะ โอเค ในร้านไปลุยกันเลย
ก้าป๊าป๊าเห็นออปติมัสไพรม์แล้วแหละ
เฮ้ยกันก็เห็นยังเห็นยังอ่ะเรือนชั้นสี่แล้วนะ เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆปล่อยกันกล้าได้เลยเหรอใจเย็นๆ
ไปจ้าจ้าจ้า อ้าว
เจอหรือยัง
Hi ก่อน
จ้า
say hi นี่กันกล้านี่นี่นี่
เจอหรือยัง
say hi นี่กัน ไปตัวใหญ่ละ
อ้าว
ไปเราไปตามหาออปติมัส
อ่ะไปไป
ว้าว
ไพรม์กัน
ไปไปเลย
อาดิมัส
อยู่ไหนออปติมัสไพรม์อยู่ไหน ไปอู้กันก้าวิ่งไปเอ้ยอะไรด้วยเนี่ย I'll take it อืออืออือ
อุ้ยหายไปไหนอ่ะอุ้ย
อือเอ้ย อะไรน่ะ Thank you เออกันก้าเจอแล้วใช่ไหม โอ้โหออปติมัสไพรม์ตัวใหญ่มากเลย
นี่ ไหนหันทีนึงนี่ตัว
โอ้โหสุดเจ๋งไปเลย
เทียบกับกันก้าตัวแค่ไหน
โอ้โหดูเทียบกับกันก้าหน่อย
ไหนยืนท่าไหนลูกเอาติมาพามยืนท่าไหน
โอ้โหกันก้าถ่ายรูปกับออปติมัสไพรม์ไหมกันก้าบอกบอกสิว่าว่าบับเบิ้ลบีมาแล้วกันก้าบอกออปติมัสไพรม์หน่อยสิ
บาบาบีมาแล้ว
อ่ากันก้าบอกสิว่ากันก้าเจอบับเบิ้ลบีที่ไหนมา
ตัวบาบบีให้โดน
เออ ใช่แล้ว อ่ะเรามาถ่ายรูปกับออปติมัสไพรม์กันดีกว่า
ว้า ว ทำท่าออปติมัสไพรม์หนึ่งที่
เราถ่ายรูปออปติมัสไพรม์หันมาดิ หันกล้องมาหันหน้ามาหากล้องดิ
กันกล้าหันหน้ามา
มันกล้าหันหน้ามา
ทางนี้ทางนี้ทางนี้เออ
เออ มาป๊าป๊าขอถ่ายด้วยป๊าป๊าขอถ่ายด้วย
เออ
โอ้โอเค
โอ้โห
โอเค
โอ้โห โอ้โห
เอ้ย
สำเร็จภารกิจสำเร็จ
ภารกิจสำเร็จแล้วกันกล้ากันกล้าจะได้ออปติมัสไพรม์กลับบ้านเลย เอาตัวนี้กลับบ้านไปเลยไหม
ไม
กันกล้าเอาตัวนี้ก่ลับบ้านเลยไหมดีไหมลูก่
ไม
กันกล้าครับป๊าป๊าขอถ่ายทีนึงมองมองมาที่กล้องมองมาที่กล้องมองมองมาที่ป๊าป๊าทีนึงครับกันกล้ามองมาที่ป๊าป๊ามองมาที่ป๊าป๊า
นี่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 กันกล้ามอง
กันกล้ามองมาที่ป๊าป๊ามาหนึ่งสองสาม
สายตามันอยู่นิ่งไม่ได้แล้วครับ
มองหนึ่งสองสามมองที่กล้องมองที่กล้องมองที่ป๊าป๊ามากันกล้ามองที่ป๊าป๊า
พ่อ โอเค
เยี่ยมเก่งเก่งมากเก่งมากเก่งมากโอเค เราไปเลือกซื้อ Optimus Prime กันดีกว่า ไป let's go ไป Optimus Prime อยู่ไหน เราไปซื้อกันดีกว่า Hasbro ใช่ปะ Hasbro Optimus Prime อยู่ไหน
อยู่ข้างหน้านั่นน่ะป๊าป๊า
Optimus Prime อยู่ไหนครับลูกปะไหนเราไปดูซิมันกล้าเอาตัวไหนดี นี่มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า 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 เฮ้ยสุดเจ๋งเลย หรือจะเอาอันนี้ดี
เอานี้
เอาอันนี้ดี หรือจะเอาอันนี้ดี
อันนี้ อันนี้
เออก็ค่อยๆเลือกก่อนก็ได้มีตั้งหลายตัว
เอาเนี้ย
โอ้โห
เออ ไหนลองดูซิมันแปลงร่างได้หรือเปล่า
หุยดีอ่ะ อันนี้แม่ว่ากันก็น่าจะชอบนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอตัวนี้
ตัวนี้แปลงร่างไม่ได้แน่เลย
อุ้ยตัวนี้ โอ้โห ใน YouTube มีรีวิวด้วย ยากละตัดสินใจยากละ
โหตัวนี้น่าสนใจแต่ตัวนี้น่าจะแปลงร่างไม่ได้นะ
แม่ว่าน่าจะเป็นแบบฟังก์ชันรถอย่างเดียว
ตัวนี้แปลงร่างไม่ได้ ใช่ ตัวนี้แปลงร่างไม่ได้
อันเนี้ยกันก็น่าชอบ
ไหนไหนลองดูหน่อยสิอันนี้เป็นยังไง อันนี้เป็นยังไงก็คิดว่าไงเฮ้ยอันนี้แปลงร่างได้ อันนี้แปลงร่างได้เอาไหม
แหม อุ้ยเป็นรถได้ด้วยนะ
เอาเอาเอา
โอ้ย
เอาหนึ่งชิ้นนะไม่
โอ้ยหนึ่งชิ้นใช่ไหมเอาชิ้นไหนดีหรือเปล่า
อันเดียวอันเดียวนะ ได้แค่หนึ่งชิ้นเท่านั้นนะครับ
โอเค
โอเค
หรือว่างั้นก็จะเอาไปฝากทุกคนไหม
ไม่ เก็บไว้
เก็บไว้คนเดียวเหรอ เก็บไว้คนเดียวเหรอ
โอเค
ใช่
คุณแม่ให้คุณแม่ให้ซื้อหนึ่งชิ้นกันกล้าทำภารกิจสำเร็จ
เป็นภารกิจกันกัน
อ่ะกันกล้าเลือกได้เลยกันกล้าจะเอาอันไหนมา เดี๋ยวป๊าป๊าช่วยเลือก มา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  อันนี้ไหมอันนี้น่าสนใจไหมอันนี้ตัวอะไรน่ะ
ออปติมัสพามเหมือนกัน
อันนี้อะไรน่ะ
ที่นี่
เรามาดูด้วย
ไง
ก็คืออาณาจักรของเด็กที่แท้ทรู
กันไหม อาณาจักรของจริง
อืม
อาณาจักรของจริง โอ้โห
ขึ้นมาถึงชั้นสี่
Transformer
ตั้งแต่ชั้นหนึ่งก็คือไม่ drop อะของเล่นอะ
โอ้โห อันนี้
กรี๊ดเลยเด็กๆ
อันนี้ไม่รู้อะไรว่ะอ่ะเราข้ามกันดีกว่า
ข้างในไม่เห็นอ่าไหนลองอ้อมอีกฝั่งหนึ่งว่ามีเปล่าแต่อันนี้ถือไว้แล้วก่อนหนึ่งชิ้นเผื่อมีชิ้นอื่นที่ถูกใจเราไปดูไหม
อันนี้ไม่รู้อะไรปะ เฮ้ยพาคุณแม่พาไปดูหน่อย
ดูก่อนดูก่อนอ่ะถือหน่อยถือหน่อย ถือก่อนนะ ถือไว้ก่อนนะด้านหลังปะเหมือนซูเปอร์ฮีโร่จะอยู่ด้านโน้น
เก๊ก็อย่าไป
ใช่อันนั้นจะเป็นในนี้แล้วไง มันมันคนละคนละแบรนด์ไง
อ๋อ แต่แม่ว่าอันเนี้ยนะโอเคนะกันก้าน่าจะเล่น
ป๊าป๊าอยากได้เองแล้วล่ะตอนเนี้ย
โอเคงั้นกันก้าถือไว้ก่อน เรายังแกะไม่ได้ครับเพราะว่า
มีปันปลาด้วย
เพราะว่ากันก้ายังไม่ได้จ่ายตังค์
มีปันปลาด้วยโอ้อันนี้ป๊าป๊าอยากได้เองเลยแหละ
เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์ให้เรียบร้อยก่อนเราค่อยแกะครับ ตอนนี้ได้แค่ถือได้แค่ถือ อ่า ถือไว้ถือไว้
เฮ้เราลองไปดูฝั่งนู้นไหม
อ่าไปไปไป
จ่ายตังค์เถอะ
จ่ายตังค์เลยเหรอ
ใช่จ่าย
กล้าจ่ายแล้วเหรอ
เอา
เพราะ
กล้าไม่ดู
แล้ว
ว่าถ้า
ตรงอื่นแล้วเหรอ
ถ้าจ่ายตังค์จะต้องได้แกะไง
จ่ายตังค์เถอะ
ยังยังยังดูอย่างอื่นก่อน
โอ้ยกันกล้า ตรงนี้มีสไปเดอร์แมนกับไอรอนแมนด้วยแหละกันกล้าเห็นไหม
แต่ว่ามันเป็นกลมๆ
เอาละไปดูก่อนไหมล่ะ ดูใกล้ๆก่อนไหมล่ะ ถ้าไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร ดูเป็นกำลังใจหน่อยสิ
เออ ดูไหมล่ะ
เดินดูก่อนก็ได้ อุ้ยสไปเดอร์แมนอยู่บนรถคันใหญ่ด้วย ไหนดูดิ เดินดิ
มันก็มีสไปเดอร์แมนด้วยแหละ โอ้โห โอ้โห น่าสนใจไหม
ไม่น่าสนใจใกล้ๆชอบสนใจออฟ
ไม่น่า
แต่
อ่
ติมัส
ก็อยากได้ออ t ติมัสไพรม์แล้วเนาะโอเค
าสนใจอันนี้
ไป อ้าวไปโอ้ยกันกล้าบอกทุกคนเลยสิว่าสไปเดอร์แมนมันดูมันดูเจ๋งไหมมันดูดีไหมมันดูเป็นยังไงบ้าง คันนี้เป็นยังไงบ้างกล้าเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ไม่ดีมาก
ไม่ดีมากเหรอ สู้สู้ ตอนนี้อะไรก็สู้ออ t ติมัสไพรม์ไม่ได้แล้วเนาะ
สู้ในมือไม่ได้อุ้ยอันนี้อ๋ออันนี้เจ๋งนะ
โอ้ยได้แล้ว อ่าโอเคปังงั้นเราไปจ่ายตังค์กันดีกว่า
No.
ยังไงสิอ้าวมันกล้าไหนว่าจะไปจ่ายเงินแล้วไงมันกล้ามันกล้าดูอะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรครับ มาป๊าป๊าช่วยไหมป๊าช่วยไหมเอ๊บยังไงล่ะ อ๋อมันอย่างนี้โอเคมันคืออะไรอะครับลูก อ๋อ มันเป็นเลโก้ใช่ไหมมันเป็นเลโก้ตัวละครในเลโก้ อ่าไปไหนแต่ว่าจะจ่ายเงินแล้วไงจ่ายเงินยังไปจ่ายเงินกันดีกว่า คิดว่าไง
ไปจ่ายเงินตึงตาตึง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 นะนะนะตึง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 ที่จ่ายเงินมาอยู่ที่ไหน
อัน
ไม่รู้สิงั้นก็ลองถามสิปะลองถามพี่เขาสิว่าที่จ่ายเงินที่ไหน
พาบา
ที่จ่ายเงินอยู่ที่ไหนครับ ที่จ่ายเงิน
Pardon?
จ่ายเงิน
เอโอ้โหสุดเจ๋งเลย แล้วตื่นตาตื่นใจอีกแล้วตื่นตาตื่นใจอีกแล้วเอาไปตามหาที่จ่ายเงินกันดีกว่าปะเราไปตามหาที่จ่ายเงินแล้ว thank you เราไปตามหาที่จ่ายเงินกันดีกว่ากันก้า
ไป อยู่ชั้นนี้มีใช่ปะมีทุกชั้นใช่ปะ
น่าจะมังไม่รู้เหมือนกัน ลองหาดูปะ
อ่าโอเคอุ้ยดูกบกันไหมเฮ้ยแวะดูเจ้ากบนิดนึง เจ้ากบกับปลาหมึกกำลังทำอะไรอ่ะ อุ้ย <laughs> เงือบเงือบเงือบว้าย swimming swimming โอ้ยโอ้ยกำลังว่ายน้ำอยู่เลยว่ายน้ำกับเจ้าปลาหมึกเหรอ เจ้าปลาหมึกไปไหนแล้วเนี่ย
โอ้เจ้าปลาหมึกมันน่าจะดำน้ำได้ด้วยแหละ
พ่นเลยปลาหมึกพ่นน้ำบุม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 โอ้โห แรงมาก
โอ้ยอันนี้เจ๋งดีอ่ะ
ปลาหมึกว่ายน้ำอย่างเร็ว
อ่ะแม่แม่ถือหน่อย
ไป
ไปจ่ายเงินไปจ่ายเงิน
อ่า นี่ อุ้ยกันก้าออ t ติมัสไพรม์ตัวนี้รอ say hi เขายังอ่ะ ว้าว
ไฮไฮ
Hi hi เขาทำอะไรได้นะ ว้าวแปดร้อยปอนด์แปดร้อยปอนด์โอ้โห ถ้าแบบว่ามีอยู่นะ ใช่ไหมกันก้า สุดเจ๋ง นี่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 
เอานี้ไปจ่ายตังค์ก่อน
โอ้ เอาไหนไปจ่ายตังค์ก่อนครับ
อู้เอานี้
เอ้ย โอ้โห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 จุ๊บขนาดไหนรักขนาดนี้รักขนาดนี้
เกือบสี่หมื่น
โอ้โห โอ้โห โอเค
กล้าป๊าป๊าเห็นแล้วแหละว่าน่าจะต้องจ่ายเงินทางนั้นหรือเปล่านะ
อ่า งั้นเราไปจ่ายตังค์กันนะครับ
ไปเราไปจ่ายเงินกัน
ไปลูกปะโห ข้างบนนี้แบบว่า สวรรค์ชัดๆใช่ไหมกะนี่มันสวรรค์ของเด็กๆ ชัดๆเลย นี่ขนาดแค่ชั้นเดียวเนี่ย
อืม
มา
yes
ใส่เงินจ่ายเงิน
กล้าอ่ะ จ่ายสตางค์
โอเควางวางไว้นู่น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 
ทางนู้นหรือเปล่า
อ่ะ
เย้
วันนี้ทำไมนะ ซื้ออะไรนะครับ
ซื้อออฟซีมาทำได้แล้วครับ
นี่
เย้
เย้โอเค ภารกิจวันนี้สำเร็จแล้วนะครับ ได้ออ t ติมัสไพรม์เจอออ t ติมัสไพรม์แล้วก็ได้
เย้
เจอออ t ติมัสไพรม์ใช่ไหมที่เราตามหาภารกิจใช่ไหมแล้วก็ได้ออ t ติมัสไพรม์ซื้อมาหนึ่งตัว โอเค